รวม3คาถาสาลิกา พูดจาน่าฟัง เป็นมหาเสน่ห์ เจรจาค้าขายดีเยี่ยม ใครที่กำลังรู้สึกไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ รู้สึกตนเองขาดเสน่ห์ ต้องการเสริมสร้างความมั่นใจ รวมถึงพ่อค้าแม่ขายที่ต้องการเรียกลูกค้าเข้าร้าน ลองสวด3คาถานี้ทุกวัน เสริมเมตตามหาเสน่ห์ได้ คาถาสาริกาลิ้นทอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธา อะเนนา มะลิยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิริมะลิยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิระปะโย เขมคุณนะ ปักเขสเมมมิ อุณาโลมา ปันนะวิชายเต คาถาสาลิกาหลงไพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สะสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สะสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สะสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สะสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มธุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลายมามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา คาถาสาลิกาลิ้นสด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณชื่น โมชม พุทธเป็นมหานิยมแก่คนทั่วไปทั้งเมือง ทารือเลือง ยะประเสริฐเลิศไกล ณจับจิต โมจับใจ พุทธรักใคร่ ทาเอ็นดู ยะบุรุษหญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน มารักกูจนสิ้น ยาวชีวัง ปียังมะมะ